เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 1 กันยายน 2568 ถึงปัจจุบัน นาย Payung Thomol ครูผู้ช่วย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล วันที่ 1 กันยายน 2568 นางนันทนาบุญกอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล พร้อมด้วยบุคลากร ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสกรระดับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ณ สกรระดับอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร วันที่ 2 กันยายน 2568 เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอำเภอทรายมูล ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร วันที่ 2 กันยายน 2568 เวลา 13นาฬิกา30 นาที เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนกันยายน 2568 ครั้งที่ 9 2568 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอทรายมูล วันที่ 4 กันยายน 2568 รับชมการถ่ายทอดสดการสัมมนาวิชาการการขับเคลื่อนมาตรฐานการศึกษาของชาติ AI for Education ปั้นคนไทย สู่อนาคต 5.0 ผ่านระบบออนไลน์ Facebook Live Fanpage สภาการศึกษา ณ สกรระดับอำเภอทรายมูล วันที่ 9 กันยายน 2568 ร่วมเป็นเกียรติกิจกรรมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานพัฒนาเด็กปฐมวัยอำเภอทรายมูลภายใต้โครงการพัฒนา และส่งเสริมศักยภาพคนไทยกลุ่มเด็กปฐมวัย เพื่อ IQ มากกว่า หรือเท่ากับ 110 อำเภอทรายมูล ณ หอประชุมอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร วันที่ 11 กันยายน 2568 จัดกิจกรรมตะกร้า หนังสือเคลื่อนที่ห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ณ ตลาดนัดเทศบาลตำบลทรายมูล วันที่ 15 กันยายน 2568 เข้าร่วมรับการประเมินนางนันทนาบุญกอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอทรายมูล รับการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษารอบการประเมินครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อสกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 17 กันยายน 2568 ร่วมกิจกรรมโครงการสรุปผลการดำเนินงานการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ร่วมแสดงมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สู่เส้นชัยวัยเกษียณความภาคเพียรที่ภาคภูมิ ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อสกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 18 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ร่วมโครงการประชุมเพื่อประเมินผลข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อสกรประจำจังหวัดยโสธร วันที่ 18 กันยายน 2568 ร่วมแสดงมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สู่เส้นชัยวัยเกษียณความภาคเพียรที่ภาคภูมิ กลุ่มเครือข่ายทรายมูลไผ่ ณ โรงแรม JP เอมเมอรัลด์ วันที่ 19 กันยายน 2568 เวลา 15นาฬิกา30 นาที นางนันทนาบุญกอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูล มอบหมายบุคลากรสกรระดับอำเภอทรายมูล จัดสนามสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 โดยจะสอบระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 กันยายน 2568 ณ โรงเรียนทรายมูลวิทยา อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร วันที่ 20 กันยายน 2568 ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระประเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ วางพานพุ่มดอกไม้ เนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพครบ 100 ปี ณ หอประชุมอำเภอทรายมูล วันที่ 20 ถึง 21 กันยายน 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทรายมูลดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปี การศึกษา 2568 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ณ โรงเรียนทรายมูลวิทยา อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน 2568 ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ